คุณรู้ไหมครับว่าธาตุประจำตัวของคุณ ควรอยู่บ้านทิศไหน สีไหนจึงจะรุ่ง ทุกคนมีธาตุประจำตัวครับ มีสัมพันธ์กับพลังชีวิตและทิศมงคล ถ้าบ้านคุณวางอยู่ในทิศและสีตรงกับธาตุของคุณ จะเกิดการเสริมพลังจากจักรวาลได้ครับ เรามาดูนะครับ ธาตุไม้ เหมาะกับทิศตะวันออก สีเขียว สีน้ำตาล และวัสดุเป็นไม้แท้ๆนะครับ ธาตุไฟ ทิศใต้ สีแดง สีส้ม และแสงธรรมชาติเยอะๆ ธาตุดิน ทิศกลาง สีเหลือง สีครีม-น้ำตาลอ่อน และก็ความมั่นคง ต่อมาเป็นธาตุทองนะครับ ทิศตะวันตก สีขาว สีทอง เงิน และวัสดุเงาเรียบ ธาตุน้ำ ทิศเหนือ สีน้ำเงิน สีดำ ลายคลื่น และความนิ่งลึก เห็นไหมครับทั้งหมด ถ้าเราสามารถปรับเล็กๆน้อยๆได้ เปลี่ยนพลังชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าคุณปรับได้ตามนี้ พลังชีวิตของคุณ สมดุลแน่นอนครับผม